แห้งกับกุ้งแห้งแช่ไว้ ลงไปต้มเลย ดิบๆ นี่ครับ หน้าตา ราดหน้ามาม่า ส่วนเบื้องก่อนครับปลาหมึกกับแฮม กับคะน้ากรอบๆ เอาปรุงก่อนครับ เข้มแน่นะครับ เข้มแฮมเข้มปลาหมึก รสเปรี้ยวลงไป น้ำตาลนิดหน่อย เค็มแล้วน้ำปลาลงหอมนิดนึงเพื่อ พริกขั่วบ้านๆครับบ่คือพริกน้ำร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เผ็ดคูณ2ครับพริกพวกนี้ ต้องเป็นห่วง ความเผ็ดนี่ไม่ธรรมดาครับ ขอถ่ายรูปแป๊บนึงครับ โอเคครับ ต้องเติมพริกไทยอีกครับ กับของโปรดเลยพริกไทย ลองใส่น้ำมัน มันเครื่องปรุงมาม่าครับ เติมความเข้มข้น ให้แม่ตักไปชิมตลาดเอาครับ มีหม้อเยอะแยะเลย สุดยอดครับวันนี้ ผักไข่เยิ้มๆ ตอนเส้นแบบ Luk Esan ครับ เส้นแบบบ่สุกปานใดครับ นี่นะครับ แบบกุดๆ มีทั้งพริกผง พริกสด หอมเครื่องมาม่ามาแล้ว แซ่บมากครับผมไข่แตกแล้ว สุดยอด หอมหอน น้ำตาลหนาเยิ้มๆกับไข่แดง แซ่บมากครับผมเมนูนี้ ต้องห่วงเลย หาดาวเลย ได้ครับ
ตัวนั้นเลย
น้ำเพียง
ที่ว่ามันสองเสียงมันกินนั่น
เดี๋ยวมาม่าอีก2ห่อครับ สบายครับหาห่อจะพอดีเลย
ต้องกินนั่น
แซ่บครับสุก มาจากแฮมเนี่ยกลมกล่อม มีไข่แบบเดิมๆผสมในซุปน้ำ ยอด
เอาเสียงมาฟัง